เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า 5 ไร่ ตรงข้าม central salaya
รถครอบครัวเครื่องดีเซลเข้าใหม่1คันนะครับ คันนี้บอกเลยว่าหล่อเท่ดุดันไม่เกรงใจใครครับกับเจ้า Ford Everest นะครับ รถปี 2017 เลขไมล์คันนี้เพียงแค่ 130,000 กิโลเองครับ ถ้าใครชอบรุ่นนี้โฉมนี้แบบนี้วันนี้จัดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับผมเป็นเจ้า Ford Everest นะครับผมรถปี 2017 ครับเป็นรุ่น 2.2 titanium นะครับเครื่องดีเซลเกียร์ออโต้เลขไมล์แท้เพียงแค่ 130,000 กิโลเองครับและคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวครับสภาพสวยจัดพร้อมใช้งานครับราคาออกใหม่ป้ายแดง1.4 ล้านครับเป็นมือ 2 วันนี้ผมขายเพียงแค่ 568,000 บาทครับซื้อสดไม่ต้องเสียแวตซื้อผ่อนฟรีดาวน์ครับผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ประมาณ 10,000 บาทเองครับและคันนี้นะครับสามารถผ่อนได้ยาวแบบ4งวดถ้าใครชอบสนใจรีบมาจัดเลยนะครับด้านหน้านะครับมาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับโคมเดิมจากโรงงานดีไซน์สวยนะครับตัวกระจังหน้านะครับเป็นสีดำด้านนะครับเปลี่ยนใหม่มาให้แล้วนะครับแต่งแบบว่าเท่เลยนะครับด้านล่างสุดเนี่ยมาพร้อมกับเซ็นเซอร์หน้า 4 จุดพร้อมไฟตัดหมอกเดิมจากโรงงานครับคันนี้นะครับมาพร้อมกับล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะครับผมยางปี 2023 ของมิชลินครับสเปคยางคันนี้นะครับ 265/60 R18 และคันนี้มาพร้อมกับดิสเบรก4ล้อด้วยครับด้านท้ายนะครับมาพร้อมกับไฟเบรก LED ดีไซน์ค่อนข้างสวยนะครับผมตรงกลางเนี่ยมาพร้อมกับชุดแต่งโครเมียมนะครับมีโลโก้ Ford Everest ครบถ้วนนะครับด้านล่างสุดเนี่ยมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอย 4 จุดเดิมจากโรงงานนะครับพามาชมห้องโดยสารด้านหลังครับเพื่อนๆตัวนี้นะครับเป็นเบาะนั่ง 3 แถวตอนนะครับนั่งได้ 7 คนนะครับภายในสวยสูงโปร่งโล่งสบายนะครับที่สำคัญเนี่ยตัวนี้มาพร้อมกับฟังก์ชันแอร์หลังคารอบคันนะครับใครมองหารถครอบครัวขนาดใหญ่ซื้อคันนี้ไปตอบโจทย์เลยนะครับลองส่องด้านบนครับเพื่อนๆโครงสร้างเห็นไหมครับน็อตยึดฝาโปรงนะครับไม่เคยถอดหรือว่าแกะมานะครับซ้ายขวาต้องเหมือนกันนะครับเรารับประกันเลยว่ารถคันนี้ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำรับประกันไมล์แท้นะครับและลองส่องด้านล่างนิดนึงครับเพื่อนๆตัวนี้นะครับผมช่องเก็บของเนี่ยสามารถวางของได้นะครับถ้าใครมองหารถครอบครัวอเนกประสงค์ซื้อคันนี้ไปตอบโจทย์เลยครับด้านหลังนะครับมาพร้อมกับอุปกรณ์ช่วยเหลือให้ครบเลยนะครับเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่นะครับเพื่อนๆพามาชมห้องโดยสารภายในครับเพื่อนๆตัวนี้นะครับสภาพสวยมากนะครับออปชั่นจัดเต็มมาให้แล้วนะครับลองส่องกันเลยนะครับเลขไมล์คันนี้นะครับถือว่าไม่เยอะครับเพียงแค่ 130,000 กิโลรับประกันไมล์แท้นะครับพวงมาลัย power multi function มาพร้อมกับ Cruise Control Airbag 1 ใบนะครับไหลมาที่หน้าจอตรงกลางครับตัวนี้เป็นหน้าจอเดิมจากโรงงานนะครับเป็นหน้าจอสัมผัสนะครับมีฟังก์ชันครบเลยนะครับแอร์คันนี้มาพร้อมกับแอร์ออโต้ดีไซน์สวยใช้งานง่ายนะครับไหลมาที่เกียร์ครับเพื่อนๆตัวนี้นะครับมาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะครับดีไซน์โฉบเฉี่ยวค่อนข้างสวยครับ มาที่ตัวเบาะเลยครับ คันนี้ได้เป็นเบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้าด้านหน้าครับเพื่อนๆตัวเบาะภายในเนี่ยเป็นสีดำเกือบ 100% นะครับ ย้ำอีกครั้งว่าใครมองหา Ford Everest ซื้อคันนี้ไปตอบโจทย์เลยครับ พามาชมเบาะนั่งด้านหลังครับเพื่อนๆ ตัวนี้เป็นเบาะนั่ง 3 แถวตอนนะครับ ภายในสวยสูงโปร่งโล่งสบายนะครับ ย้ำอีกครั้งว่าภายในเป็นเบาะหนังแท้รอบคันสีดำเดิมจากโรงงานนะครับ ลองส่องด้านบนนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับแอร์หลังคารอบคันนะครับเพื่อนๆ ใครมองหารถครอบครัวขนาดใหญ่ซื้อคันนี้ไปตอบโจทย์มากครับ ไหลลงมาที่แอร์ด้านล่างครับเพื่อนๆเห็นไหมตรงกลางครับ ตัวนี้มาพร้อมกับแอร์โหมดปรับให้ที่สำคัญนะครับ มาพร้อมกับพอร์ตชาร์จให้ 1 พอร์ตด้วยครับ พามาชมโครงสร้างด้านบนนะครับ รอยเม็ดอาร์ครูกลมแบนเรียบชัดเจนนะครับ ลองส่องด้านหลังกันต่อนะครับ รถเราทุกคันนะครับ รับประกันครับว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ โครงสร้างรอบคันรอยเม็ดอาร์คชัดเจนรูกลมแบนเรียบเลยครับ โครงสร้างด้านขวานะครับก็เดิมหมดจากโรงงานเหมือนกันนะครับ ไม่มีการชนหรือว่าซ่อมแซมมานะครับ ลองส่องด้านหลังกันต่อนะครับ ประตูทั้ง 4 บานนะครับ รอยเม็ดอาร์คชัดเจนรูกลมแบนเรียบนะครับ ย้ำอีกครั้งว่าโครงสร้างเดิมทั้งคันครับ ภายในคันนี้นะครับสภาพสวยมากใหม่มากนะครับออปชั่นจัดเต็มมาให้แล้วนะครับ ผมหน้าจอสัมผัสทัชสกรีนนะครับมีฟังก์ชันครบเลยนะครับ ราคาเพียงแค่ 568,000 บาทครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลครับ 2,200 ซีซีนะครับ อัตราเร่งดีมากขับขี่ดีมากประหยัดมากครับ และต่อมานะครับดูโครงสร้างรอบคันเลยครับเพื่อนๆน็อตยึดฝาโปรงด้านหน้านะครับ ไม่เคยถอดหรือว่าแกะมานะครับ เดิมจากโรงงานนะครับ ซอกด้านในแก้มด้านขวารอยหัวน็อตรอยเม็ดอาร์คอยู่ครบหมดนะครับ ไหลมาที่คานด้านหน้านะครับ รอยพลาสติกสติ๊กเกอร์มอกทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับคันนี้ผมย้ำอีกครั้งว่าสภาพเนี่ยสวยมากน่าใช้มากครับ โครงสร้างเดิมหมดจากโรงงานนะครับ ไปจบที่ซอกด้านในแก้มด้านซ้ายน็อตยึดฝาโปรงนะครับ สภาพสวยพร้อมใช้งานที่สำคัญนะครับ ภายนอกภายในสภาพใหม่มากครับ ไหลมาที่ฝาโปรงด้านบนนะครับ เห็นไหมว่ารอยเม็ดอาร์ครอยซีลกาวตาปั๊มฟอร์ดอยู่ครบหมดนะครับ ถ้าใครมองหา Ford Everest ซื้อคันนี้ไปคุ้มเลยครับ สรุปเลยนะครับผมกับเจ้า Ford Everest คันนี้นะครับ รถปี 2017 ครับ เป็นรุ่น 2.2 titanium เลขไมล์แท้เพียงแค่ 130,000 กิโล เกียร์ออโต้ เครื่องดีเซล รถบ้านมือเดียวครับ ราคาออกใหม่ป้ายแดง1.4 ล้านเป็นมือ 2 วันนี้ผมขายเพียงแค่ 568,000 บาทครับ ซื้อสดไม่ต้องเสีย VAT ซื้อผ่อนฟรีดาวน์ครับ ผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ประมาณ 10,000 บาทครับ และคันนี้นะครับสามารถผ่อนได้ยาว84งวด ถ้าใครชอบสนใจรีบมาจัดเลยนะครับ และคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวครับ เล่มครบเอกสารครบพร้อมโอนทุกอย่างเลยครับ เรารับประกันว่ารถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำรับประกันไมล์แท้ และคันนี้นะครับรับประกันเพิ่มเติมให้ครับ เครื่องเกียร์นานสูงสุด 1 ปีหรือว่า 10,000 กิโลครับ ถ้าใครชอบสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยครับ